พี่อู๋พี่อู๋
ว่า
มีที่ชาร์จแบตอีกไหมอ่ะ
เคาน์เตอร์เลย
ที่ชาร์จแบตมันเต็มแล้วพี่อู๋แบตหนูก็จะหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยเคาน์เตอร์เต็มอ่ะ ทำไงดี
ทำยังไงอ่ะแบตก็จะหมดแล้วว่ะลูกค้าก็จะมา
พี่มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเดี๋ยวสั่งในแอปแป๊บ โอ้โหส่งไวทันใจต
สุดยอดัเลย
วนี้อุปกรณ์ V2L เสียบเข้ากับตัวรถได้เลย อุปกรณ์ V2L ตัวนี้ใช้ยังไงนะครับเข้าไปดูในคลิปได้เลย วันนี้อู๋จะพามารู้จักกับอุปกรณ์ V2L V2L คืออะไรใช้ยังไง และมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยววันนี้อู๋พาไปดูครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่สามารถสั่งได้จากทั้งแอปส้มและแอปน้ำเงินนะครับ อุปกรณ์ V2L ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งหรือจอดปิกนิกข้างๆรถนะครับสามารถเสียบออกมาใช้ได้ทั้งไฟพัดลมหรือแม้กระทั่งนั่งย่างหมูกระทะ ข้างรถตัวนี้สามารถทำได้หมดเลยครับใช้ยังไงนะครับ ภายในตัวอุปกรณ์ V2L นะครับ จะเป็นทั้งแบบปลั๊กเสียบหรือว่าแบบที่เป็นสายนะครับ สามารถต่อพ่วงในระยะไกลได้ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นตัวปลั๊กที่เสียบเข้ากับตัวรถนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นอุปกรณ์ เหมือนปลั๊กสามตานะครับเปิดฝาช่องจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ หัว AC ที่เราชาร์จไฟเข้านะครับกับอุปกรณ์ชาร์จของเรานะครับตัวนี้ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดรางปลั๊กใช้ ส่วนเซตหน้าจอในการจ่ายไฟตัวนี้ออกมายังไงนะครับเดี๋ยวอู๋พาเข้าไปดูในตัวรถครับ สตาร์ทรถให้หน้าจอ ของตัวหน้าจอกลางนะครับเป็นไฟ on อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดที่ตัวรถฟันเฟืองด้านบนครับ ด้านล่าง จะมีตัวที่เป็นข้อสำหรับ ใช้กับอุปกรณ์ V2L นะครับคือแหล่งจ่ายไฟภายนอกตัวนี้นะครับ เปิด on แล้วหลังจากนี้สามารถดับเครื่องได้เลยครับไฟจะถูกจ่ายออกไปใช้แบบ ที่เราต้องการได้เลยครับ หลังจากที่กดจ่ายไฟจากในตัวรถออกมาใช้นะครับหลังจากนี้เราสามารถเสียบรถ เพื่อเอาไฟ มาใช้ด้านนอกได้เลยครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจ รถไฟฟ้าอยู่ รถไฟฟ้านอกจากประหยัดนะครับ NETA V คันนี้ยังสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง NETA TIWANON BY นุชกับอู๋ด้วยนะครับ และเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ